ตอบคำถามเพื่อนๆนะครับว่าเพื่อนๆมีปรินเตอร์ Epson นะครับในตระกูล L นะครับที่ปริ้น แล้วก็สแกนได้แบบเปิดฝานะครับ ไม่ว่าจะเป็น L สามหนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับหรือ L อื่นๆนะครับ โดยที่เพื่อนๆสอบถามมาว่าเราจะสามารถที่จะสแกนผ่าน Print Server ตัวนี้ได้หรือเปล่านะครับ เอ็น พี สามสามศูนย์ เอ็น ดับเบิลยู นะครับ ผมจะให้คำตอบนี้ครับว่าสแกนได้นะครับ โดยสแกนผ่านตัว Print Server ตัวนี้แหละครับ โดยที่ไม่ต้องเชื่อมต่อสาย ยู เอส บี ตรงมาจากเครื่องปริ้นมาที่ตัวโน้ตบุ๊กแต่อย่างใดนะครับ ผมแค่เชื่อมต่อตัว Print Server เข้ากับตัว ตัว Printer นะครับ แล้วตัวแล้วก็ตัว Print Server เนี่ยก็ไม่ได้เชื่อมต่อสายผ่านผ่านสายแลนด้วยนะครับ แค่ยิงสัญญาณ wifi ไปที่ตัวตัวเราเตอร์นะครับ ก็สามารถที่จะสแกนแบบไร้สายได้นะครับ แต่ว่ามันมีข้อแม้ว่าจะต้องสแกนได้แค่เครื่องเดียว พี ซี เดียวนะครับ ไม่สามารถ สแกนผ่านหลาย ๆ เครื่องได้นะครับ แล้วก็จะมีวิธีการในการสแกนอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ซึ่งมันจะต้องใช้ซอฟต์แวร์พิเศษของผมนะครับ ในการที่จะอัปเกรดตัว Print Server ตัวนี้ด้วยนะครับ เป็นเทคนิคเฉพาะตัวนะครับ แต่ว่าเพื่อน ๆ ที่สนใจเนี่ยก็สามารถดูคลิปต่อไปนี้และทำตามได้ครับ
จะสังเกตนะครับว่า Printer Epson แอล สามหนึ่งหนึ่งศูนย์ ของผมเครื่องนี้นะครับ เชื่อมต่อผ่าน Print Server นะครับ โดยที่ตัวนี้เป็นสาย ยู เอส บี ที่เชื่อมกับเครื่องปริ้นนะครับ ฝั่งนี้นะครับ แล้วตัว Print Server ตัวนี้ ก็ไม่มีการเสียบสายแลนแต่อย่างใดนะครับ เป็นการยิงสัญญาณ wifi นะครับ ผ่านตัว อุปกรณ์ที่เรียกว่าตัว เราเตอร์นะครับ ที่ให้บริการอยู่นะครับ คือตัวนี้นะครับ และนี่คือสิ่งที่ได้จากงานสแกนนะครับ ไฟล์ของผมจะเป็นไฟล์แผนที่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟล์งานให้ดูนะครับ ก็คืองานตัวนี้นะครับ เมื่อเทียบกับงานจริงนะครับ ก็สรุปนะครับว่าสามารถสแกนผ่านตัว Print Server ได้นะครับ ในส่วนของ แอล สามหนึ่งหนึ่งศูนย์ เครื่องนั้นนะครับ ไม่ได้เชื่อม ยู เอส บี กับโน้ตบุ๊กผมแต่อย่างใดครับ
หากเพื่อนๆสนใจนะครับ Print Server และฟังก์ชันนี้นะครับในการสแกนผ่านสายแลนนะครับ หรือสแกนผ่าน wifi นะครับ โดยผ่าน Print Server ตัวนี้นะครับ เป็นการอัปเกรดตัว ปรินเตอร์นะครับ ให้สามารถสแกนผ่านระบบแลนได้นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมในการสั่งซื้อนะครับ และวิธีการใช้งานต่างๆได้นะครับ โดยผมจะแนะนำวิธีการและแนะนำตัวซอฟต์แวร์ในการดาวน์โหลดนำไปใช้เนี่ยเฉพาะลูกค้าที่สั่งซื้อกับตัว Print Server กับเราทางเราเท่านั้นนะครับ
Print Server เอ็น พี สามสามศูนย์ เอ็น ดับเบิลยู นะครับ รับประกัน เจ็ด วันนะครับ ความพอใจนะครับ หากสินค้ามีปัญหานะครับ คืนเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และรับประกันสินค้า หนึ่ง ปีนะครับ มีปัญหาเปลี่ยนสินค้าใหม่นะครับ เฉพาะช่องทางของ ซี อี โอ ตู และ cs Solution Print เท่านั้นนะครับ